และในสภาพปัจจุบันเองนะคะ เรายังไม่สามารถที่จะปฏิเสธการใช้พลังงานจากน้ำมันได้นะคะ เนื่องจากตัวน้ำมันเองนะคะ ยังคงเป็นพลังงานหลักของโลกและประชากรโลกนะคะ ยังคงใช้มันอย่างปริมาณมหาศาลอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อ supply ของพลังงานน้ำมันนะคะ ได้รับผลกระทบนะคะ ก็ทำให้ราคาของน้ำมันดิบนั้นปรับตัวพุ่งสูงขึ้นนั่นเอง 3 เรื่องที่คุณควรต้องรู้ในการเทรดน้ำมันในปี 2022 จากวิกฤตสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะคะ จะเห็นได้ว่าสินทรัพย์หนึ่งที่มีการปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นนั่นก็คือราคาของน้ำมันดิบนั่นเองนะคะ และปัจจัยอะไรที่ทำให้สินทรัพย์นี้มีการปรับตัวพุ่งขึ้นสูงในช่วงวิกฤตที่ผ่านมา สาเหตุแรกเลยนะคะ เพราะว่าประเทศรัสเซียนะคะ เป็นแหล่ง supply ของน้ำมันรายใหญ่ระดับโลกนั่นเองค่ะ และเมื่อแหล่ง supply ได้รับผลกระทบหรือว่ามีการขัดข้องในการผลิตนะคะ ก็จะส่งผลให้ราคาของน้ำมันดิบนะคะ มีการปรับตัวพุ่งขึ้นสูงนั่นเองค่ะ และในสภาพปัจจุบันเองนะคะ เรายังไม่สามารถที่จะปฏิเสธการใช้พลังงานจากน้ำมันได้นะคะ เนื่องจากตัวน้ำมันเองนะคะ ยังคงเป็นพลังงานหลักของโลกและประชากรโลกนะคะ ยังคงใช้มันอย่างปริมาณมหาศาลอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อ supply ของพลังงานน้ำมันนะคะ ได้รับผลกระทบนะคะ ก็ทำให้ราคาของน้ำมันดิบนั้นปรับตัวพุ่งสูงขึ้นนั่นเองค่ะ แหล่ง supply พลังงานน้ำมันดิบสำคัญของโลกนะคะ ที่แรกคือสหรัฐอเมริกา ถัดมาคือประเทศรัสเซีย และกลุ่มประเทศ OPEC และ OPEC Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งแหล่งผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่เหล่านี้นะคะ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดราคาน้ำมันนั่นเองค่ะ และผลิตภัณฑ์น้ำมันนะคะ ที่เหล่านักลงทุนคุ้นเคยชื่อกันดีนะคะ อย่างแรกก็คือน้ำมัน WTI นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวของน้ำมัน WTI เนี่ยนะคะ ก็เป็นน้ำมันที่ถูกผลิตขึ้นในสหรัฐอเมริกานะคะ ด้วยเทคโนโลยีนะคะที่มีการสกัดจากหินน้ำมันหรือเรียกว่า shale oil นั่นเองค่ะ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะที่เหล่านักลงทุนคุ้นเคย นั่นก็คือ Brent Oil หรือน้ำมัน Brent นะคะ ซึ่งตัวของน้ำมัน Brent นะคะ มีการผลิตขึ้นใน North Sea หรือว่าทะเลเหนือนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างคาบสมุทรสแกนดิเนเวียกับเกาะอังกฤษนั่นเองค่ะกระทบหลักๆนะคะที่เกิดขึ้นจากการปรับตัวขึ้นสูงของราคาน้ำมันนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะทำให้ต้นทุนของสินค้าต่างๆทั่วโลกนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ หรือเรียกว่าทำให้อัตราเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงได้นะคะ เพราะว่า ในอุตสาหกรรมต่างๆ และการขนส่งสินค้าต่างๆ ยังต้องพึ่งพาน้ำมันค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ และนี่คือ 3 เรื่องที่คุณต้องรู้ในการเทรดราคาน้ำมันในปี 2022 ค่ะ